เออเออ่ะาให้สูงเออจะแบนี้นะผู้หญิงมัต้องมีเล่อเดียนดูเือถ้าเธอจะสุดใส่ก็ได้นะแต่ที่เขาชอบสุดจุกใส่กันก็แล้วแต่นะอ่ะลองสิเอออ่ะใสด้วก็แบบลงองไุเอามขนจัดงานจัดงาน อย่ายอมนะเจ้าสีตาสู้นะเปิดใช่ปะเปิดใช่ปะอ่าใครร้องพูดอย่าพูดดิเจ้าสาวจะพูดสั้นสุดมีอะไรใครใจร้อนนะพี่แต่นี่มีความหมายนะยังไงพูดสินี่เป็นลูกติชิชเนี่ยแปลว่าเย็บติดเอาไว้เนี่ยก็จะย็บติดกับพวง แล้วเราคือราคาที่เท่ากันที่ได้เลยนะเดี๋ยวอาจารย์นะคะเราเพิ่มข้าวใส่กินมาใส่กิน่าโอ้โหัวใจอย่าใส่เกตนะคะถ้าเป็นนาลับของของเบรเนี่ยคะสลบสับส